ไอ้ที่มันพูดบอกว่าหมดศรัทธาเพื่อไทย มึงจะหมดศรัทธาได้ยังไงครับมึงไม่เคยศรัทธา และอย่ามาอ้างว่าหมดศรัทธาเพื่อไทย อืม เป็นบุญของแผ่นดินมากๆครับใช่ครับเป็นบุญของแผ่นดิน ที่ไม่มีนายกชื่อพิธา เป็นบุญอย่างมาก แล้วก็ต่อไปก็น่าจะไม่มี อืม แล้วทุกวันนี้เห็นพวกด้อมส้มมันเอาไปเปรียบเทียบกับคุณทักษิณผมก็ยังงงว่าเอาไปเปรียบเทียบกับคุณทักษิณได้ยังไงวะ คุณทักษิณนี่นะจะเอาไปเปรียบเทียบกับคุณพิธา เฮ้ยมันมันมันคนละระดับชั้นกันเว้ย คนหนึ่งเขามีผลงาน คุณทักษิณเขามีผลงานมากมายเขาเคยเป็นอดีตนายกมาแล้วเขาเคยสร้างประโยชน์ให้แผ่นดินนี้เป็นอย่างมากมายมึงเอาไปเทียบกับพิธาได้ยังไง กับคนที่เป็นแค่นายกรถแห่คนที่ไปบอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นว่าที่นายกทั้งๆที่ตัวเองยังไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าทำประโยชน์อะไรให้แผ่นดินได้บ้างในเมื่อไปดูธุรกิจที่ตัวเองทำ มันสำเร็จสักเรื่องไหมครับ อย่าว่าแต่ธุรกิจที่ทำไม่สำเร็จเลย การตั้งรัฐบาลเขายังให้โอกาสและตั้งไม่ได้และยังโกหกคนอื่นหน้าด้านๆ มันบิดเบือนถึงขั้นที่ว่าตัวเองทำไม่สำเร็จแล้วไปด่าคนอื่นได้นี่มันมันจะหน้าด้านแค่ไหนครับ มันจะปลอมแค่ไหนคุณตั้งรัฐบาลไม่ได้เองแล้วก็ไปโยนความผิดให้พรรคเพื่อไทยไปด่าพรรคเพื่อไทยหน้าตาเฉย เฮ้ยอย่างนี้มันมันคือบุคคลที่มีความรับผิดชอบเหรอ คนแบบนี้เหรอที่คนไทยจะเอามาเป็นนายกในอนาคตหรือเอามาเป็นนายกในในปัจจุบัน ใช่ครับแค่บริษัทตัวเองที่ที่ดูแลอยู่ของครอบครัวตัวเองดูแลอยู่ทำได้ดีไหมอ่ะ คุณทำได้ดีขึ้นไหมอ่ะ ประชาชนเขาดูออกครับอะไรปลอมไม่ปลอม สวัสดีครับคุณอุไรทักทายนะครับที่เข้ามาใหม่ อยากจะถามด้อมส้มซะจริงเลยว่า ด้อมส้มที่อวยกันนักอวยกันหนาเนี่ย หลงรูปหรือว่าหลงแค่จินตนาการ ใช้ชีวิตอยู่ในจินตนาการเหรอครับ เขาบอกว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นโอ้ยนโยบายดีมากเลย อ่าโปรไฟล์ดีมากเลย แต่ไม่รับผิดชอบอะไรสักอย่าง การเป็นนายกรัฐมนตรีมันต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้นะครับ แม้กระทั่งความเดือดร้อนของประชาชนเขายังมองเป็นเรื่องเกมการเมืองของเขาเลย ปกติผมจะบอกให้ว่าพรรคการเมืองแม้กระทั่ง พรรคประชาธิปัตย์ก็ยังไม่เคยทำนะครับไอ้ที่บอกว่าทำให้สภาล่มกับ ความเดือดร้อนของเกษตรกร ประชาธิปัตย์เขาเป็นฝ่ายค้านเขาก็ยังไม่ทำประเด็นนี้นะครับ ไอ้นี่มันคิดอะไรของมันอยู่ เนี่ยครับก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วง และก็คนหน้าใหม่ๆที่เข้ามา ตอนนี้ เมื่อวิกฤตมันเกิดกับด้อมส้ม คือนะครับบุคคลที่เขาไปต่อสู้ แทบเป็นแทบตาย บุคคลที่เขาต่อสู้ในม็อบ บางคนได้เสวยสุข แต่บางคนนอนอยู่ในคุกอยู่ตอนนี้ ไปรับปากกับเขาว่า จะแก้หนึ่งหนึ่งสองให้แล้วก็โทษมันก็จะได้หายไป ไอ้คนที่ต่อสู้แล้วก็ไปแตะหนึ่งหนึ่งสองที่ถูกบูชาในอดีตทุกวันนี้ กลายเป็นว่าถูกลอยแพครับ ทุกวันนี้ลอยแพคนที่แตะหนึ่งหนึ่งสองลอยแพคนที่ถูกจับกุมลอยแพคนที่อยู่ในม็อบบอกว่ากูไม่เกี่ยว เฮ้ยพรรคกูไม่เกี่ยวนะ ไอ้ไอ้ที่มันมาม็อบเนี่ยมันมากันเองนะ พรรคกูไม่เคยสนับสนุนเลย พรรคกูไม่เคยยุ่งเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นไอ้ทะลุแก๊สทะลุวังทะลุ ตูดทะลุอะไรก็ไม่รู้นะหลายๆทะลุน่ะ กูไม่เกี่ยวนะ มันมากันเองเด็กพวกนั้นมันจับกลุ่มมากันเอง พรรคการเมืองไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะ อืม อันนั้นก็ ก็อย่างว่านะครับ เมื่อหมดประโยชน์เมื่อหมดผลประโยชน์กับตัวเองเขาก็ถีบหัวส่ง หมดผลประโยชน์ให้กับพรรคเขาก็ถีบหัวส่ง เขาก็ดูดูคุณไม่มีคุณค่าหรอกครับ ประชาชนที่ไปต่อสู้เพื่อเขาถามหน่อยว่าต่อสู้แล้วได้อะไร ต่อสู้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันไม่สำเร็จ เขามองดูว่า ไม่สามารถที่จะช่วยเขาแลนสไลด์ได้ เขาก็โยนทิ้งครับปัดภาระทิ้ง คอยดูครับ แม้กระทั่ง พี่ที่ผมรู้จักนะครับเห็น เห็นพี่สมบัติทองย้อยไหม แกอุตส่าห์ไปต่อสู้ ไปดูแลม็อบไปทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอแกโดนจับ มามาอวยแกช่วงนึงช่วงที่มีผลประโยชน์กับพรรคแต่หลังจากนั้น ก็ทอดทิ้งแก เดี๋ยวสักวันหนึ่งได้ขึ้นไปกรุงเทพจะไปสัมภาษณ์พี่สมบัตินะครับ สมบัติทองย้อยนะครับ พี่หนุ่มของเรา จะไปสัมภาษณ์แกว่า แกรู้สึกยังไง กับการที่แกอุตส่าห์ดูแลม็อบอุตส่าห์ดูแลหลายๆอย่าง สุดท้ายแล้วโดนทิ้ง เมธีไม่ต้องไปพูดถึงครับ ผมอยากผมจะบอกเมธีเลยว่า เมธีนั้นเอารูปเสแดงมาไว้อยู่บนในไลฟ์สดตัวเองถามหน่อยว่ามีสำนึกไหม ถามหน่อยตัวเองมีจิตสำนึกต่อสู้เหมือนเสแดงเขาจริงๆไหมครับ เอารูปเสแดงเขามาปลุกปั้นตัวเองจนดังในโลกโซเชียล สุดท้ายแล้วมาด่าคุณทักษิณมาโจมตีเสื้อแดงไปอวยเด็กๆไปอวยก้าวไกลหน้าตาเฉย เพื่อเอายอดไลค์ เพื่อไปเอาทีมของเด็กๆมาเป็นพวกตัวเอง เมธีทำแบบนี้ ถามหน่อยครับว่า คนในพรรค ก้าวไกลบางคนแล้วหลายๆคนเขาเคยสะใจกับการตายคนเสื้อแดงนะเมธี เมธีคิดไหมครับว่า มันมีคนที่เขาสะใจในการยิงเสแดงอยู่ในนั้นแล้วคุณเมธีเคยไปไปถามเขาตรงๆไหมทำไมต้องไปสะใจในการตายของเสแดง แล้วคุณเอารูปเสแดงมาเป็น background คุณแบบนั้นน่ะ คุณให้เกียรติเสแดงแล้วเหรอ คุณคุณใช้วิธีการนี้มันถูกต้องเลยเหรอครับ มันใช่เหรอ ผมว่ามันไม่ใช่นะ คุณเอารูปเสแดงมาทำแบบนี้เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวแบบนี้ ไม่ใช่นะครับไม่ได้เลยนะ แล้วความเสียอกเสียใจ ของลูกสาวเขา ลูกสาวเขาก็มาอยู่พรรคเพื่อไทย มาเรียกร้อง มาเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับพ่อเขาแต่มีคนเอารูปพ่อเขา นะครับไปขึ้นเป็น background ในการไลฟ์สดในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็มาโจมตี พรรคเพื่อไทย ไปเอาอกเอาใจพวกที่มันสะใจกับการตายของคนเสื้อแดงอย่างนั้น คุณทำถูกแล้วใช่ไหมครับ คุณลองพิจารณาดูดีๆนะครับ เพราะถ้าไปอยู่กับกลุ่มนั้น ผมบอกตรงๆนะครับว่า คุณจะได้ได้อวยได้แค่นั้น อวยเอาอะไรอ่ะ ความเป็นจริงอยู่ที่ไหน วันที่ตัวเองอ้างว่าตัวเองเป็นนักต่อสู้ คุณอยู่ตรงไหน นะครับ ใช่ครับต้องให้คุณเดียมามาเคลียร์เรื่องนี้บ้าง ว่ามีคนเอารูปพ่อตัวเองไปทำมาหากินแบบนั้น เขาอนุญาตไหม มีคนเห็นด้วยไหม และตอนนี้ ทหารกับพรรคเพื่อไทยจับมือสมานฉันท์ แทนที่ว่า จะเป็นข่าวดีเป็นเรื่องดีสำหรับ ทุกๆคน ไปไปมามาไม่ใช่อย่างนั้น กลายเป็นความอิจฉาริษยาเขา ทักทายทุกท่านที่เข้ามานะครับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับ กดแชร์ออกไปนะครับทำให้คนเราได้รู้ ทำให้กลุ่มเราได้ตาสว่าง ว่าการต่อสู้นี้ยังอีกยาวไกล เราเองเนี่ย เราคือเรายอมมาตลอดเราบอกว่าตอนนี้เราจะไม่ยอมและเราจะไม่ถอย ให้โลกได้รู้ว่า มันยังมีคนเสื้อแดงหลงเหลืออยู่ในประเทศนี้อยู่นะ เขาบอกว่าเสื้อแดงหมดไปแล้ว แล้วเสื้อแดงจะไม่มีการฟื้น และเสื้อแดงจะสูญพันธุ์ไปในอนาคตเขาบอกอย่างนี้ เราก็จะจะบอกเขาว่า เฮ้ยแค่คำพูดพวกมึง แค่ความคิดของพวกมึง มันไม่สามารถที่จะมาปกปิดความจริง ที่ที่สังคมเรายังมีคนเสื้อแดงหลงเหลืออยู่ ที่คนนักต่อสู้เขาก็ยังเหลือหลงเหลืออยู่ นะครับ ครับผมท่านใดที่เข้ามาไม่ทันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ การที่มีหลานสส หลานสสหลานอดีต นะผู้นำบางกลุ่ม ที่เล่นเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็สารภาพกลางศาล ว่าตัวเองนะครับ ไม่มีเจตนา จนได้ลดโทษ ไม่ต้องติดคุก แต่คนอื่นๆยุยงให้ติดคุกหมด เพื่อเอาไปเป็นข้ออ้าง คนที่ติดคุกกับหนึ่งหนึ่งสองนี่กลายเป็น เหยื่อชั้นดี ใครใครเล่นหนึ่งหนึ่งสองให้เขาจะเป็นเหยื่อชั้นดีให้เขาได้เอาไปชงต่อ ยิ่งติดคุกหนึ่งหนึ่งสองเยอะเท่าไหร่จะกลายเป็นเหยื่ออันโอชะให้เขาเอาไปเรียกเอาผลประโยชน์ เข้ากับกลุ่มเขา ครับ ลองคิดดูสิว่า ถ้าเขาแก้มหนึ่งหนึ่งสองได้ ต่อไปเขาจะเชื่อมโยงไปถึงการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรามาช่วยกันลุ้นครับว่าพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง จะโดนจัดการได้หรือไม่ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับ เรามานับถอยหลัง ว่าพรรคพรรคหนึ่งที่เอาหนึ่งหนึ่งสองมาหาเสียง จะโดนผลกระทบไหม ซึ่งในตอนนี้ที่ผมพูดไปหลายๆคนก็บอกว่าอ้าวทำไมไม่ไปว่าหมอหมอวรงค์บ้างล่ะพรรคพรรคไทยพรรคดีอะไรพวกเนี้ยที่แอบอ้างสถาบันในการหาเสียง ก็อาจจะถูกยุบด้วยไหมเดี๋ยวจะดูที่เจตนาแน่นอนครับ เดี๋ยวเขา ทำเรื่องเกี่ยวกับสสแล้วก็พรรคก้าวไกลให้เสร็จ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นไปทีละขั้นตอน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขากำลังขีดไว้อยู่ตอนนี้ มันมีระยะเวลาของมันและมันก็จะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า ตอนนี้เห็นสลิ่มหลายๆคน เริ่มที่จะ กลับมาพูดเพื่อที่จะ ขอโทษคุณทักษิณ หรืออวยคุณทักษิณเพิ่มมากขึ้นเลยนะครับ เหตุผลที่คนเหล่านี้ จะต้องรีบ มาขอโทษคุณทักษิณ หรือมาอวยคุณทักษิณ มันมีเหตุมีผลครับ ในเมื่อคนเหล่านี้ด่าคุณทักษิณมาตั้งสิบกว่าปี แล้วก็การด่าคุณทักษิณนั้น มันก็ยังค้างอยู่ในระบบ มีการเก็บข้อมูลนะครับ คุณด่าคุณทักษิณเรื่องอะไรบ้างคุณใส่ร้ายคุณทักษิณเรื่องอะไรบ้าง มันเก็บถูกเก็บข้อมูลไว้ทั้งหมดแล้วคุณทักษิณออกจากคุกมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละครับอันตราย พวกนี้กลัวเรื่องนี้ครับกลัวที่คุณทักษิณออกจากคุกมา อันตรายแน่นอน เขาจะเล่นงานคืนครับ ข้อหาหมิ่นประมาท เขาจะเล่นงานคืน แล้วก็เรียกร้อง ทั้งจำทั้งปรับครับ เรียกค่าเสียหายที่คุณเคยโกหกประชาชนไว้ ที่คุณเคยเหยียดเขาไว้ที่คือคุณเคยพูดออกสื่อไว้ทั้งหมดเขาจะไล่เลียงพวกนี้ให้ครบครับ